อาทิตย์นี้จะว่ายุ่งก็ยุ่ง จะว่าไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งนะคะ ก็คือไอ้ที่ต้องทำก็ทำ แล้วก็หลังจากทำสิ่งจำเป็นก็ต้อง relax บ้างนะคะ
ฝนตกด้วยค่ะพี่น้องโอ้ยหนาวด้วยนี่ We take turn.
Huh?
I go with her in moment.
คือมากัน5คนนะคะ ครอบครัวฝนสี่แล้วก็แฟนลูกสาวคนโตอีกคนหนึ่งก็เลยต้องเปลี่ยนตากันเล่น
Okay. Play like you do in your tennis lesson.
ก็เล่นกันทั้งที่ฝนตกรินๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเล่นเพลินมากเลย กว่าจะเล่นเสร็จใช้เวลาไป2ชั่วโมงกว่านะคะ เกือบจะ4ทุ่มแล้วแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ก็เลยต้องหาอะไรกินก่อนกลับบ้านนะคะ เพราะว่าร้านค้าปิดหมดแล้ว
นะพูดใหม่ดิ
ของในตู้เย็นที่บ้านก็ไม่มีอะไรเหลือ
สุดยอด Beef steak อร่อยอร่อยอร่อยแซ่บหลาย
Beef stuk Beef stuk ไม่ได้แปลว่า beef steak นะคะ แปลว่า
Beef steak, yeah.
เนื้อหนึ่งชิ้น เนี่ย
Yes.
ส่วนฝนสั่งปลากระทงแทงย่างกับข้าวผัดรีซอตโต้นะคะ ตอนแรก plan กันไว้ว่าจะเล่นเทนนิสกับลูกๆแค่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะกลับมาทำงานบ้านทำงานสวนนะคะ แต่ว่าทีนี้ก็หมดแรงค่ะ กลับมาถึงบ้านก็นอนเลย ไอ้ที่ plan ไว้ก็เลยกลับมาทำรวบยอดตอนเช้าค่ะ ฝนตกติดต่อกัน 4-5 วันนะคะ ดอกดาเลียในสวนก็เลยกำลังงาม ดอกอื่นๆก็งามค่ะ แต่ดาเลียกำลังงามสุดช่วงนี้ก็เลยตัดมาใส่แจกัน ดอกไม้ในสวนก็เยอะแยะนะคะ แต่ฝนก็จะเน้นโทนสีส้มสีชมพูนะคะ เพื่อสร้างความสดใสแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นโทนที่กำลังบานเยอะในสวนด้วยล่ะค่ะ ฝนชอบดอกไม้สีชมพูเหมือนกันนะเนี่ย ดูไปดูมาดอกไม้สีชมพูเต็มสวนเลย ตอนเช้ากับตอนเย็นเป็นช่วงเวลาที่แสงสวยนะคะ ถ้าฝนจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย ฝนก็พยายามจะเลือกแสงตอนเช้าตอนเย็น คือฝนบอกตัวเองไว้เสมอว่า ถ้าจะทำคลิปแล้วก็พยายามถ่ายให้คุณภาพของคลิปมันออกมาสวยมาดีที่สุดนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าทำคลิปที่รูปสวยๆ ถ่ายรูปแสงสวยๆ เสียเวลาหน่อยนึง แต่มันดีกว่าทำเป็นร้อยคลิป แต่ว่าไม่ได้คุณภาพนะคะ เดี๋ยวนี้คุณภาพคลิปมันจะต้องคมชัดนะคะ มันถึงจะนำส่งดีฝนว่า แล้วก็ฝนก็อยากจะถ่ายสวยๆ เก็บไว้ดูเป็นความทรงจำนี่แหละค่ะ โอเค มาต่อกันที่เรื่องดอกไม้ ออกนอกเรื่องไปเยอะละ กลับเข้าเรื่องสู่ภาษาดอกไม้ของเราต่อค่ะ กุหลาบสีส้มนี่มีชื่อว่า Golden Celebration หรือคือการเฉลิมฉลองแสงสีทองอะไรประมาณนี้นะคะ พากเสียงไปก็มีเสียงคนสูดขี้มูกด้านหลัง background ไปนะคะ เพราะว่าเล่นเทนนิสตากฝนค่ะ ไอค่ะ ไอ I love you ไม่หยุดเลย ทำงานบ้านจัดอะไรให้เรียบร้อยก็ จะพาลูกสาวเข้าไปในเมืองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วเขาก็อยู่แต่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะพ่อกับแม่ก็ยุ่งเก็บของทำนู่นทำนี่กัน ก็เลยจะพาเขาไปทานอาหารเช้าในเมืองค่ะ ฝนก็ปลุกวัยรุ่นแต่เช้าเลยนะคะ วัยรุ่นก็ประกอบสมองและร่างกายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อารมณ์ก็ไม่ค่อยปกติค่ะ เดินลิ่วๆนำไปก่อน คงจะโมโหด้วยแม่บอกแม่ว่าไปจอดฝั่งนู้นได้ไหมจะได้ไม่ต้องเดิน แม่บอกไม่เดินออกกำลังกายข้ามแม่น้ำไป นางก็เดินไปเลยค่ะ เดินมุ่งหน้าไปยังร้านอาหารไม่รอแม่สักนิดเลย อันนี้เป็นเมืองค่อนข้างใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านฝนนะคะ ถ้าฝนจะไปซื้อของฝนก็จะมาที่เมืองนี้ โดยปกติฝนจะช้อปปิ้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งย่านเมืองเก่า ฝั่งนี้ก็เก่าแหละค่ะ แต่ก็มี ตึกใหม่ๆขึ้นเยอะเหมือนกัน ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เขาขยายทีหลังนะคะ แม่น้ำที่เดินข้ามมานั้นก็เป็นแม่น้ำสายเดียวกันกับแม่น้ำที่หน้าบ้านฝนนะคะ ขนาดมาแต่เช้าแล้วคนก็ค่อนข้างจะเต็มร้านนะคะ ลูกสาวฝนสั่งอันนี้ค่ะ Honey Toast ปกติเขาจะมากับพ่อเขานะคะ เพราะว่าพ่อเขาชอบกินกาแฟร้านนี้ วันนี้มากับแม่สองคน จริงๆแล้วลูกสาวฝนชอบไปกับพ่อนะ เพราะพ่อใจเย็น พ่อกินข้าวเสร็จพาไปเดินเนี่ยแม่ไม่ กินเสร็จแม่จะต้องกลับบ้าน ฝนสั่งไอ้เนี่ย breakfast ที่ทำมาเหมือนแฮมเบอร์เกอร์
Today.
No, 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 in Thailand.
Let's see. We talk about it when we there. Good.
ทานอาหารเช้าเสร็จก็เดินข้ามฝั่งไปที่จอดรถไว้ค่ะ เราอยู่ไม่นานนะคะ เพราะว่าค่าจอดรถแพงมากค่ะ ฝนก็เดินไปถ่ายวิดีโอไปแต่ลูกบอกว่า
อะไรนะ
You still <laughs> look like a tourist even though you lived here 9 years.
I'm tourist.
No.
ลูกบอกว่าอย่าทำตัวเป็น tourist ได้ไหมหม่าม่า
เริ่มสายแล้วคนก็เริ่มเยอะค่ะ ฝนก็จะรีบชิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าฝนไม่ชอบที่คนเยอะๆ สรุปแล้ววันนี้จ่ายค่าจอดรถไปประมาณ 450 บาทค่ะ ประมาณกี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมง ฝนก็จะทำคลิปสลับกันไปนะคะ ทั้งคลิปงานปั้นบ้าง งานจัดดอกไม้บ้าง how to อะไรพวกนี้แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แล้วก็เล่าชีวิตประจำวันไปบ้างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ